ความคืบหน้าทางคดีบุกรุกโบราณสถานเมืองเก่าสงขลาอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลาหลังจากเจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหาผู้ก่อเหตุห้ารายในสามคดีในข้อหาร่วมกันบุกรุกโบราณสถานเมืองเก่าสงขลาล่าสุดนายพงษ์ทันสำเภาเงินผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ สิบเอ็ด สงขลาจัดทำผังการบุกรุกโบราณสถานและสรุปมูลค่าความเสียหายมูลค่าของการฟื้นฟูโบราณสถานที่ถูกบุกรุกทั้งสองจุดทั้งโบราณสถานเขาแดงและเขาน้อยโดยมีผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านร่วมตรวจสอบขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจทานสามารถนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.สิงหานครในวันนี้เพื่อผนวกในสำนวนคดีนำส่งสำนักงานอัยการพนักงานอัยการส่วนพยานหลักฐานอื่นๆยังคงต้องมอบให้พนักงานสอบสวนค่ะ ทางด้านของเครือข่ายภาคประชาสังคมนัดหารือกันเพื่อร่วมกันติดตามและขับเคลื่อนการทำงานของเจ้าหน้าที่ให้เป็นไปอย่างรวดเร็วและเป็นรูปธรรมเนื่องจากผู้ก่อเหตุในคดีเป็นผู้กว้างขวางรวมถึงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเจ้าหน้าที่หลายหน่วยทำให้ต้องติดตามคดีอย่างใกล้ชิดค่ะ